สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับก็มาดูกันว่าราคาเนี่ยที่เบรกแนวต้านสำคัญระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญขึ้นมาแล้วเนี่ย ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นมา ราคานี้ซื้อตามได้ไหม แล้วถ้าหากว่าซื้อแถวเนี้ยมีแนวต้านขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่แล้วควรจะซื้อไหมราคาตรงนี้ ก็มาดูกันนะครับ เมื่อวานสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมดสามครั้งนะครับราคาทองคำแท่งเก้าหกห้าสมาคมขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับรับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทครับทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ ครับและรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท Gold Spot ขึ้นที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดห้า เหรียญนะครับบาท สามสิบสามจุดสามศูนย์ ครับแล้วใช้ราคาปิดตอนช่วง สี่โมงนะครับมีการปรับราคาทั้งหมดสามรอบนะครับ ทองคำแท่งเก้าหกห้าขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ คือขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก บาทในขณะที่ Gold Spot ขยับขึ้นมา สองเหรียญนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดห้า เหรียญใช้ราคานี้เป็นราคาปิดตลาดของสมาคมนะครับ บาทอ่อนค่าขึ้นมาเก้าสตางค์นะครับ ปิดที่ สามสิบสามจุดสามเก้า นะครับคราวนี้ก็มาดูกัน กองทุน เอส พี ดี อาร์ หรือ Spider Go นะครับกองทุนนี้เป็นกองทุน อี ที เอฟ นะครับที่ ถือครองเยอะที่สุดนะครับ ตลอดทั้งเดือนสิงหาเนี่ย ขายแทบทั้งเดือนนะครับ โดยเมื่อคืนนี้มีการขายออก สี่จุดเก้าห้า ตันนะเยอะนะพี่ แบบเนี้ย คงทองที่ระดับ หนึ่งพัน นะครับ หกจุดหกหก ตันนะครับ โอ้จะหลุดพันแล้วอะหลุดไหมเนี่ยอันเนี้ย ถ้าหลุดนี่ หนักเลยนะ เพราะ Gold Spot ตอนนี้เขาขึ้นแต่กองทุนลดสถานะเยอะลงไปเรื่อยๆนี่ไม่ดีนะครับ ก็ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับพี่ในเรื่องของกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยคือเคย low สุดนี่ระดับหกร้อยกว่าตันเลยนะครับแล้วก็ดันขึ้นมานะ คราวนี้ก็มาดู การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้นะครับตอนเวลาสามทุ่มในเรื่องของยอดขายบ้านใหม่ New Home Sale เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน หลังนะครับและคาดการณ์ว่าจะขายนะครับดีขึ้นครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน หลังถ้าหากว่ามีคนซื้อบ้านใหม่เพิ่มแสดงว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเนี่ยเริ่มดีขึ้นอย่างนี้ก็คาดลบต่อทองนะครับ ในส่วนของ Manufacturing นะครับ หรือภาคการผลิตเนี่ยของสาขาริชมอนด์นะครับตัวดัชนีตัวนี้เนี่ยตัวเลขเดิมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงอยู่ที่ ยี่สิบห้า อย่างนี้ก็แสดงว่า ภาคการผลิตนะครับสาขาริชมอนด์ตัวเนี้ย ลดลงก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเกิดผลบวกต่อทองนะครับ มาดูตัวเลขเมื่อคืน ตัวแปรที่ทำให้ราคาทองเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ ก็ในส่วนของ Flash Manufacturing พี เอ็ม ไอ เนี่ยตัวเนี้ย ภาคการผลิตก็ออกมาที่ หกสิบเอ็ดจุดสอง นี่ก็บวกต่อทองนะครับ ภาคบริการเนี่ย Flash Service พี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็ออกมาที่ ห้าสิบห้าจุดสอง ซึ่งน้อยกว่าตัวเลขเดิมและตัวเลขคาดการณ์นะครับ อย่างเงี้ยส่งผลบวกต่อทองหมดเลย แต่ตอนสามทุ่มนี่สิ ตัวยอด existing home sale เนี่ย ยอดขายบ้านมือสองเนี่ย กลับขายได้ดีขึ้น จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย ถ้าดูในทางเทคนิคก็คือขึ้นมาโซน หนึ่งพันแปดร้อยห้า แปดร้อยหก ใช่ไหมครับ แล้วก็พักลงมาเลย บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เหรียญแล้วสะบัดขึ้นเลย test นับ test แนวรับแล้วก็เด้งเลย นะครับ แต่ถ้าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ fundamental ว่า ตัวเลขออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้น และทองไปในทิศทางไหนต่อก็ แบบนี้ครับ มาดูวันนี้กัน อันนี้จะเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทก็ยังคงวิ่งกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็ถือว่ายังอ่อนค่าอยู่ ถ้ายังอยู่ในโซนนี้ตราบใดเนี่ย ถ้าค่าเงินบาทยังไม่หลุดแนวรับสำคัญนะตรงนี้นะครับ ระดับ สามสิบสองจุดแปดหก รู้ได้ไงว่าสำคัญก็วัด project ขึ้นมาปุ๊บ เข้าด้วยเงื่อนไขเบรกเงื่อนไขขึ้นมาอีกต่างหาก ฉะนั้นโซนข้างบนถือว่าเป็นโซน false break โซน false break หมายถึงขึ้นแบบ เขาขึ้น ขึ้นได้ แต่ถ้าลงจากโซนนี้มักแรง ฉะนั้นถ้าตราบใดยังไม่หลุด สามสิบสองจุดแปดหก ก็ยังขึ้นได้ต่อครับ แนวรับวันนี้ให้ไว้ สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ และ สามสิบสองจุดแปดหก ให้ความสำคัญกับแนวต้านที่เดิม สามสิบสามจุดสามหก และ สามสิบสามจุดห้าหก ครับ indicator ยังคงเคลื่อนที่อยู่โซนบนนะครับ ถ้ายังไม่หลุด เส้นนี้ลงมาก็บาทยังอ่อนได้อยู่ ถ้าบาทยังอ่อนอยู่ก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งและทอง Gold Future นะครับ อันนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่ง ทองคำแท่งก็ใช้วิธีการวัดแบบ project เช่นเดียวกันกับค่าเงินบาทแบบนี้ วัด หาชุดขึ้นนะฮะ ทองคำแท่งก็ด้วย จุดสูงนี้เป็นจุดสูงที่สำคัญเห็นไหมครับ จากเมื่อวานที่เป็นแนวต้านสองแนวต้านนี้ใช่ไหม สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย และ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ ตอนนี้ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ เนี่ยเขาเบรกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ซื้อขายอยู่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบ นะครับ ในเช้านี้ นะครับ ก่อนสมาคมจะเปิดตลาด ยังไงก็พิจารณาดูนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้นี่ยังไม่ได้แปดโมงนะ น่าจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแคบตรงนี้ก่อนแต่ indicator ปรับตัวขึ้น ลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่า indicator ปรับตัวขึ้นและยังขึ้นไม่จบถูกไหม แสดงว่าราคาทองยังขึ้นได้อยู่แต่การขึ้นมาโซนนี้ เป็นโซนต้านนะ ก็ขอให้พิจารณาให้ดีนะครับว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยเขามีแนวต้านอยู่แถวนี้แหละพี่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ครั้งที่แล้วก็ถูกทุบมาจาก สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ครับเนี่ยเป็นโซนต้านที่เขาไม่ถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วก็เล่นใหญ่ลงมาเลย อันนี้ก็ พูดให้ฟังถึงเรื่องพฤติกรรมราคาที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นแนวรับวันนี้ที่ให้ไว้ก็ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ และ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งไม่ควรหลุด ก็พิจารณา ให้รอบคอบนะครับ คราวนี้กลับมาดูกลุ่มร้านทองไว้พี่ที่ลงทุน เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับแนวรับนะครับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบหก บาท นี่เป็นแนวรับสำคัญรับแรกเลย รับถัดไป สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ครับสำหรับ โฟร์ไนน์ นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้านทองคำ เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท จุดที่เคยขึ้นมาถึง และเคยเกือบถึงราคานี้ ถ้าราคาขึ้นมาเนี่ยเนี่ยที่เคยเกือบถึงอย่างเงี้ย ก็ ขอให้พิจารณาว่าราคาขึ้นมาควรจะซื้อตามดีไหม หรือว่าควรจะปิดทำกำไร จุดนี้เจ้าของเงินน่าจะเป็นคนเลือกที่ดีที่สุดครับ คราวนี้ก็จะมาดูในส่วนของ Gold Spot ในภาพนี้จะเป็น Gold Spot ในราย หกสิบ นาทีที่เราวัดกันเมื่อวานว่าตรงเนี้ยอยู่ที่หลุดหรือไม่หลุด ถ้าหลุดก็แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ถ้าไม่หลุดก็โอกาสเด้งก็ยังมีอยู่ เด้งชนต้านไม่ว่าเบรกต้านขึ้นไป ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะครับ ที่คิดดูแล้วกัน นี่ตั้งแต่ กี่โมงเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนวิ่งโซนเนี่ย นะครับ indicator เริ่มมีการปรับตัวลงแต่เป็น time frame สั้นเบรกกรอบสามเหลี่ยม เลือกทางขึ้นไปนะเนี่ย ลากเส้น trend line break ก็เดี๋ยวดูกันว่าตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับไปแล้วนะครับ เนี่ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็หล่นลงมาเก้าสิบห้าเห็นไหมแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปเลย คราวนี้มาดูกันว่ายังจะขึ้นต่อได้ไหม time frame ถัดไปจะเป็นรายสี่ชั่วโมงหรือสองร้อยสี่สิบนาทีเนี่ยเขาเบรกกรอบนี้ขึ้นมาเบรกต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ฉะนั้นต้านถัดไป โซนนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญครับ แถวนี้ เขาชนหลายครั้ง ถ้าเบรกต้านถัดไปก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอาเขียนผิดเนี่ย รับนะเนี่ยเคยเป็นต้านเดิมระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ต้านเนี่ยแต่ตอนนี้ต้องกลายเป็นแนวรับไปแล้วนะครับ นี่เป็นรับ ถ้าหลุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก แถวนี้ที่ชนเยอะๆชนเยอะมากนะตรงนี้ และแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับใครที่เทรดสั้นว่าแนวรับไหนมีนัยสำคัญนะครับ indicator รายสี่ชั่วโมงค่อนข้างสูงนะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ถ้าขึ้นมาโซน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเนี่ย ถามว่าขึ้นต่อได้ไหมขึ้นต่อได้ครับ แต่เวลาลงมันจะอาการแบบนี้ครับ พิจารณาให้ดีด้วยก็แล้วกันครับผม คราวนี้มาดูในส่วนของรายวัน รายวันเนี่ย ให้ความสำคัญมาก เพราะว่า time frame นี้เป็น time frame ใหญ่ สัญญาณหลอกจะน้อยนะครับ indicator อยู่ด้านบนสูงครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ด้านบนสูงครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้านที่เบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ขึ้นไปแล้วเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นี่คือแนวต้านที่สำคัญ เนี่ยครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ที่เป็นแนวต้านสำคัญเพราะว่าเป็นเส้น สองร้อย วันพอดีเห็นไหม เส้นเนี้ยอยู่ที่ผ่านไหม ถ้าผ่านก็ต้านถัดไป ถ้าขึ้นมาโซนนี้แล้วไปไม่ได้ก็ให้ระวังแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าหลุดลงมาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก แถวนี้ที่เคยชนหลายๆครั้ง และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เหรียญ ตลาดเล่นอยู่ในกรอบนี้ ถูกก็ซื้อ แพงก็ขาย หลายท่านที่ก๊อฟได้คุยด้วยก็มาไล่ซื้อแถวราคาบนๆ พอติดแล้วก็หนักมาก หนักเลยว่าต้องแก้ยังไงนะครับ แนวด้านบนเป็นแนวที่ควรจะปิดทำกำไรมากกว่า ก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนจบแล้วสำหรับเช้านี้ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย หวังว่าคลิปที่ทำนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆนะครับ ขอบคุณครับ